สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูสูตรลาวพัฒนานะครับเป็นสูตร2ตัวบนล่าง4ชุดนะครับ ก็ เป็นสูตรที่ ใช้จริงทุกสูตรนะครับก็คือใช้มาจากงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ผมไม่ได้นำมาประกบกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะลองนำมาประกบกันนะครับเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมานะครับสูตรทั้งสองสูตรนี้นะครับ จับประกบกันเข้ามาแล้วทั้งหมด4งวดติดนะครับ แต่ว่าสูตรมันเดินหลายงวดนะครับแต่ว่า ตอนจับเข้ามัน4งวดนะครับ ก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับยกตัวอย่างมาตั้งแต่งวดที่ออก731596นะครับ เราก็มาทำกันให้ดูนะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับขอฝากคำเตือนก่อนนะครับสูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ มาครับเรามาเริ่มจาก สูตรแรกก่อนนะครับสูตรแรกเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหมื่นนะครับ1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อย1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะนำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับเราก็ได้3บวก5เป็น8นะครับ สูตรนี้บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็น9ความจริงก็เป็นแค่3ชุดเท่านั้นนะครับแค่2ชุดนะครับแต่ว่า ในงวดนี้ผมขอกันให้อีก1ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับว่าทำไมถึงกันนะครับ ก็สูตรที่2นะครับเราจะใช้เลขวิ่งตัวเดียวมาจับนะครับนั่นก็คือ หลักพันบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ แล้วบวก4คงที่นะครับ เราจะได้1บวก6เป็น7 7บวก4คงที่นะครับก็จะเป็น1เราก็ได้8 1 9 1นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก5 9 5 9 1 9นะครับ ก็จับเข้าเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก9เป็น9นะครับ เราก็ได้9กับ0นะครับ สูตรที่2นะครับ1บวก9เป็น0 0บวก4เป็น4นะครับ เราก็ได้90และ0ขอไปนะครับได้94นะครับแล้วก็04นะครับ ผลรางวัลก็ถัดมาออก804นะครับ68เข้าเป็นงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก8เป็น5นะครับเราก็ได้5กับ6 6บวก4เป็น0บวก4คงที่ได้4นะครับ เราก็ได้5 4 6 4นะครับ ผลรางวัลออก5 4 5 9 5นะครับ เข้างวดที่3นะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก5เป็น8เราได้8กับ9 9บวก5เป็น4 4บวก4คงที่ได้8นะครับ เราก็ได้88และ89นะครับ ผลรางวัลก็จะมาออก89 3 8 9 4 3นะครับ ก็มาดูกันในงวดประจำวันที่12นะครับผลรางวัล6ตัวออก2 8 4 3 8 9นะครับสูตรแรกเราก็ได้8บวก3เป็น1กับ2นะครับ สูตรที่2นะครับ4บวก9เป็น3 3บวก4คงที่นะครับ เป็น7เราก็ได้17และ27นะครับ ส่วนตัวกันตัวขอเป็นเลข6แล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีเลขวิ่งตัวเดียวคือเลข6นะครับก็จะเป็น16และ26นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ หากทำย้อนหลังไปนะครับก็ จากงวดนี้นะครับ6กับ7นะครับ บวก3นี่คือ6เป็น6นะครับ แล้วหลังมาก็เป็น5นะครับ อันนี้ก็4บวก1ได้1กับ2ก็ได้15 16นะครับก็จะเข้าที่ชุดนี้นะครับ15ก็ลองดูกันนะครับไปทำย้อนหลังกันดู ผมเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ7 3งวด172420ครับ172420อันนี้คือ กันนะครับชุดกัน เริ่มจากงวดนี้ครับ7บวก4นะครับเป็น1นะครับ ได้1กับ2แล้วก็ สูตรที่2นะครับ นี่นะครับ2บวก0เป็น2นะครับ2บวก4คงที่เป็น6 6มันก็มานะครับแต่ว่าจับไม่เข้านะครับเพราะมันออก96แต่ถ้าเราลดมา1แต้มเป็น5นะครับ ก็จะเข้าที่15เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับผมก็ลองลดมา1แต้มนะครับเป็นเลข6ยังไงก็ลองดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรมันจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ก็ถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางนะครับไม่มีใครทราบนะครับว่าสูตรมันจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ